เพราะคุณรู้ว่าฟุตบอลไม่ได้จบแค่ เก้าสิบ นาที การเป็นแชมป์ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว ทุกๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ย่อมมีเบื้องหลังที่น่าติดตาม GMM Club Channel รวบรวมทุกเรื่องราวสุด Exclusive จากหลากหลายทีมฟุตบอลระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นทีมแชมป์ไร้พ่าย ARSENAL
Uh, titles, Premier League.
Uh, that shows that he's.
ราชันลูกหนังแห่งอิตาลี AC Milan และทีมฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก BARCELONA พลาดไม่ได้กับการเจาะลึกเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครได้เห็นนอกจากคุณ GMM Club Channel เจาะลึกทุกมุมมองสโมสรฟุตบอล